อย่าขยับ เธอคือ การปรากฏตัวโดยไม่คาดฝันของตัวตนปริศนาที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเด็กหนุ่มผู้หลงทางไปตลอดกาล หลายวันก่อน เขตสลัม มอนเตอร์ในเขตรกร้างทะลุการป้องกันเข้ามาแล้ว ชิ อาวุธต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ เด็กหนุ่มจากเขตสลัม อากิระ <laughs> ขยะแบบพวกแกน่ะ เหมาะจะเป็นอาหารของมอนสเตอร์ที่สุดแล้ว ถูกปล้น ถูกย่ำยี สุดท้ายก็ถูกมอนสเตอร์กิน ใครจะบ้ามาตายในที่แบบนี้กัน ฮะ ปืนนี่ เฮ้ย รับไปซะ ปัง และเราเอ๊ะ ฮันเตอร์งั้นเหรอ เฮ้ยไอ้หนู อย่าแตะต้องซากมอนเจอนะเว้ย เพราะไอ้ของตกทอดจากโลกก่อนมันจะเป็นอาหารเย็นของพวกฉัน ทิ้งอาวุธแล้วไสหัวไปซะ ปืนนี่มันเป็นของฉัน เจ้าเด็กเวรนี่ ฉันก็เป็นฮันเตอร์ได้เหมือนกัน ฉันจะเป็นฮันเตอร์ระดับท็อปให้ดู เมืองคูงะมายามะ ที่ที่พวกเศรษฐีอาศัยอยู่ใต้กำแพงหนาแน่น พร้อมระบบป้องกันอันตรายจากเขตรกร้าง เด็กจนๆแบบฉันน่ะเหรอ พวกเราไม่มีที่จะอยู่นอกเสียจากสลัมที่ติดกับเขตรกร้าง คนส่วนใหญ่จะเกิดและตายที่นี่ แต่ถ้ามีเงินแล้วก็จะออกจากที่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก วิธีที่จะมีเงินน่ะเหรอ คือการเป็นฮันเตอร์ยังไงล่ะ ถ้าคิดอยากจะมีเงินก็ต้องเข้าไปในเขตรกร้างเพื่อหาวัตถุโบราณที่ตกทอดมาจากโลกเก่า วัตถุพวกนั้นจะขายได้ราคาดีมากๆ มีข่าวลือว่าฮันเตอร์คนที่เก็บวัตถุตกทอดที่มีค่ามากจะได้เข้าไปอยู่ในกำแพงเมือง <sighs> ที่นี่สินะ พื้นที่รกร้างสถานที่ตกทอด ซากเมืองโบราณคุสึชิฮาระ ใบอนุญาตฮันเตอร์ของเรา หลังจากวันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเอาวัตถุโบราณกลับมาให้ดู <laughs> ชึบอะฮึ เอ้ย ทิ้งปืนซะ นี่มันเด็กนี่หว่า เฮ้อ ไอเด็กนี่ดูมันไม่คู่ควรกับของที่มันถือเลยว่ะ ชิ ไอพวกฮันเตอร์นอกกฎหมาย เล่นเป็นฮันเตอร์อยู่เหรอฮะ ศูนย์ฮันเตอร์มันแจกกระดาษเช็ดก้นให้กับทุกคนที่ผ่านประตูมาเลยหรือไง ฮะ อุจจาระ การเล่นเป็นฮันเตอร์ของแกมันจบลงเท่านี้ล่ะ ฮ่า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  ไม่ใช่อุจจาระ อากิระต่างหาก แต่กระดาษเช็ดก้นมันเขียนว่าอุจจาระนะเว้ย ก็นะ เด็กในสลัมอย่างแกมันอ่านไม่ออกนี่หว่า แต่ฉันเริ่มเบื่อแล้วว่ะ ส่งทุกอย่างที่แกมีมาซะ อะฮะ มีอะไร เธอคือ ฮันเตอร์หรือเปล่า เห็นฉันไหมเอ่อฮะ อย่าขยับ เฮ้ย ใจเย็นไอ้หนู วางปืนลงซะ หมอนี่มันแปลกๆนะ คนพวกนี้มองไม่เห็นเธองั้นเหรอ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แล้วมันเรื่องอะไรกัน บอกว่าอย่าขยับไง อะไรของมัน หรือจะเห็นผีจากยุคตกทอดวะ ฮ่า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 ปังชิบฮะ ถ้ายังไม่อยากตายก็เข้าไปในตึกตรงนั้นภายในสิบวินาที สิบ เก้า พูดอะไรนะ่ะ แปด เจ็ด ช้าจัง นายมันไม่ได้เรื่องเอาซะเลย ลาก่อน ฮึ ถ้ายังไม่อยากตายให้เข้าไปใน บ้าเอ้ย มันวิ่งหนีไปแล้ว ตุ๊ฟ เอ่อสอบผ่านจนได้ คิดว่านะ สวัสดีฉันชื่ออันฟรา ยินดีที่ได้รู้จัก ต่อไปก็ขึ้นบันไดไปดาดฟ้า ห้า สี่ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เฮ้ย อ่าอ่าอัลฟาใช่ไหม บอกฉันทีมันเกิดอะไรขึ้น รับทราบ อุจจาระ อากิระต่างหาก นายน่ะ เกือบจะถูกฆ่าโดยสุนัขติดอาวุธ ฉันก็เลยให้ความช่วยเหลือที่นายต้องการ ตามทันหรือเปล่าเอ่ย ติดอาวุธเหรอ มองไปข้างล่างนั่นสิ นั่นมันอะไรกัน สุนัขติดอาวุธ ความจริงแล้วถูกสร้างมาเพื่อให้ตำรวจใช้ แต่ตอนนี้กลายเป็นมอนสเตอร์ชีวภาพกลายพันธุ์ไปซะแล้ว เห็นหรือเปล่าว่ามีปืนงอกออกมาจากหลังของพวกมัน พวกนาโนบอทในตัวของพวกมันเป็นคนผลิตปืนกระสุนที่พวกมันใช้ เข้าใจละ แต่เหนือสิ่งอื่นใด เธอเป็นตัวอะไรกันแน่ เป็นผีจากยุคตกทอดงั้นเหรอ ไม่ใช่ ตัวฉันที่นายกำลังเห็นอยู่ถูกสร้างจากเทคโนโลยีโลกเสมือน เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงจากยุคที่พวกนายเรียกว่ายุคตกทอด เทคโนโลยีโลกเสมือนเหรอ การที่นายรับรู้ตัวตนของฉันก็เป็นเพราะมีเซลล์คอยรับส่งข้อความอยู่ คิดว่าน่าจะอยู่ในสมองส่วนที่ควบคุมการมองเห็นและเสียงอะมั้ง หา แต่ว่านะ ที่ฉันมาที่นี่เพราะจะถามนายว่าเป็นฮันเตอร์หรือเปล่า เออ ใช่ ก็คิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนั้น เพราะงั้นฉันมีงานให้นายทำ ฉันอยากให้นายเข้ายึดโบราณสถาน โบราณสถานที่นี่ไม่ใช่หรอกเหรอ มีที่ที่ฉันไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ใช่และก็ไม่ นายจะตายทันทีแน่นอนเพราะโบราณสถานพวกนั้นยากกว่านี้ หา แต่ว่า ถ้าเป็นการสนับสนุนชั้นสุดยอดที่ฉันจะทำให้นายแล้วก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนายก็สามารถทำได้อากิระ ในกรณีที่นายทำเสร็จแล้ว ฉันจะหาวัตถุตกทอดจากยุคก่อนมาให้นายเอาไปขายเป็นเงินก้อนโตเอง จริงเหรอ จริงสิอ่ะหืม อัลฟาขอบคุณที่ช่วยฉันมาถึงตอนนี้นะ แต่ฉันคงรับข้อเสนอนี้ไม่ได้หรอก อากิระ ฉันเพิ่งนึกเหตุผลที่ฉันกลายเป็นฮันเตอร์ได้ จนถึงตอนนี้ฉันถูกโกง ถูกเหยียบย่ำนับครั้งไม่ถ้วนในสลัมบ้านั่น นายจะได้แต่ของดีๆ จะได้มีชีวิตอยู่หลังกำแพงหนา เพราะฉันเชื่อคำพูดพวกนั้น ก็เลยถูกโกง ถูกปล้น และถูกทิ้งข้างถนนแบบนี้ เสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมี เพราะงั้น ฉันจะไม่ทำพลาดเป็นครั้งที่สอง อากิระคือว่านะ งานนี้อาจจะเป็นโชคดีทั้งชีวิตของนายรวมกันเลยนะ ถ้าไม่รับข้อเสนอแล้วก็นายจะไม่มีวันสัมผัสมันอีกเลยนะ ที่สำคัญก็คือมอนสเตอร์ข้างล่างต้องฆ่านายแน่ อยากตายขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันมาที่นี่เพราะเตรียมใจเอาไว้แล้ว ถ้าเกิดตายขึ้นมาก็แสดงว่าโชคไม่ดีแค่นั้นเอง แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะยอมแพ้ หืม ก็ได้อากิระ งั้นฉันมีข้อเสนออีกอย่าง ฉันจะสนับสนุนนายแบบทดลองใช้เป็นไง ถ้านายเชื่อใจฉันเมื่อไหร่ ก็ต่อสัญญาจริงได้ทุกเมื่อเลย ฟังดูดีใช่ไหม ถ้าฉันช่วยนายตอนนี้ นายก็จะไม่ต้องเสี่ยงตายที่นี่ไง หืม เอางั้นก็ได้ แต่ถ้าทำตัวน่าสงสัยแล้วก็คงต้องแยกทางกันล่ะนะ กฎข้อที่หนึ่ง นายต้องทำตามที่ฉันพูดอย่างเคร่งครัด ถ้าไม่ทำต่อให้ฉันสนับสนุนนายยังไงนายก็มองเท่งอยู่ดีอันนะ ก็ได้ เยี่ยม ในเมื่ออยากจะมีชีวิตรอดออกไปก็ต้องออกจากที่นี่ โดยผ่านสุนัขติดอาวุธพวกนั้น แล้วจะทำแบบนั้นได้ยังไง สุนัขพวกนั้นมันก็มีแพทเทิร์นของมันอยู่ ถ้านายเอาลักษณะของพวกมันเข้าสู่กระบวนการคิดวิเคราะห์แยกแยะ มันก็ง่ายนิดเดียว มาทางนี้สิ พวกนั้นมีปืนงอกออกมาจริงๆด้วย ถ้าโดนปืนนั้นยิงใส่แล้วแล้วก็จะไม่เหลือแม้แต่เศษไส้เลยล่ะ เพราะฉะนั้นอากิระต้องวิ่งผ่านพวกนั้นไป และวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ห้ามหันกลับมาเข้าใจไหม เอาจริงดิ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ทำตามที่ฉันพูดทุกอย่างอย่างเคร่งครัด ตอนนี้แหละวิ่งอากิระกรี กรากเว้ย ทางนี้จ้า ฮะกราด <laughs> กระสุนหมดซะแล้วเหรอ หืม เอ๊ะ มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ ทีนี้ฉันจะให้คำแนะนำที่แปลกกว่าเดิมแล้วนะ ถ้าลังเลแม้แต่นิดเดียวคงจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อีอี ไม่เป็นไรหรอกอากิระ ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้เธอตาย ตอนนี้ล่ะ วิ่ง อากิระหลังจากเลี้ยวตรงหัวมุมแล้ว ให้เอาหลังชนกำแพง วิ่งกลับไปทางที่วิ่งมา หยุดสามวินาที วิ่ง ชักปืนออกมา ถ้าได้สัญญาณแล้ว ให้หันหลังไปยิงทุกนัดที่มี ยิงเหรอ ปืนแบบนี้จะไปสู้อะไรได้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ยืย อย่า ตุฟ อึกเอ้ย เราฆ่ามันได้แล้วเหรอ เยี่ยมมากอากิระ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าปืนนี้จะฆ่ามันได้ ถึงแม้จะตัวใหญ่ แต่สมองมันก็มีเล็กนิดเดียว และแน่นอนว่ามันเป็นเพราะฉันที่สนับสนุนนายฆ่าเจ้าสัตว์ประหลาดนั่น ใช่ไหม เป็นไงเป็นไงการสนับสนุนของฉัน สุดท้ายก็เชื่อฉันแล้วใช่ไหม นี่นี่อย่าเขินสิ ชมฉันหน่อย ชมฉันหน่อย ขอบคุณนะ อัลฟาเอ้ย ถ้านายตกลงรับสัญญาฉัน นายจะได้อะไรที่มันแจ๋วกว่านี้อีกนะอากิระ ขอฉันเก็บไปคิดก่อนนะ